มาค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ เราไปแมคโครกันนะคะ ยายเล็กก็ออกเดินทางอีกแล้วนะคะ ไปแมคโครกันจ้า ได้อะไรคะ
มาแต่ตลาดค่ะจะไม่ได้อะไรมา
อ๋อ
ไปส่งหลาน
อ๋อ ไปไปแมคโครก็ไปคนเดียวทัก ไปทั่ว ไอ้คะ เลี้ยงลูกๆเลี้ยงลูกอยู่วันๆกันก็เลี้ยงแต่ลูกไอ้ไอ้มัมไอ้มัมไอ้มัมเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย อืม ไอ้นี่ก็อ้วนตึ๊บเลยอะ
วันวันเลี้ยงแต่หมา
อืม
สับไก่ให้กินแล้ว
เนาะ มอม จะวิ่งตามทำไมเนี่ย เป็นอะไรคะ สาวน้อยเป็นอะไรคะ ฮะ มามาขี่ตะกร้ายายเร็ว
ไปขี่ตะกร้ายายไปไหม
มา ไปแมคโครกัน
ไปไหม ยายจะไปแมคโครไปไหมว่าอยู่ในแก้วอ่ะวะ
<laughs> อืม จ้ะ วันนี้อากาศดีนะคะแดดร่มลมตกนะคะ ฝนเหมือนมันเหมือนฝนจะตกเนาะแต่มันก็ไม่ตกหรอกนะคะ มันเหมือนฝนจะตกแต่มันคงจะเป็นไอ้ฝนอากาศหนาวเนาะ นะคะทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศแบบ ดู ครึ้มๆ สองวันแล้วนะคะ แดดออกแล้วมองเห็นแดดแล้ว เพิ่งแดดเพิ่งออกนะคะมองเห็นแดดหน่อยๆเนาะ อากาศครึ้มๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ มัน พอ อันนี้มาก็ ลมเย็นๆเนาะ ตอนเช้าๆนะคะ ตรงบ้านยายเล็กอะมีต้นไม้ต้นใหญ่เนาะ มันก็ ลมมันก็วืดวืดวืดเลยนะ วืดวืดเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยายเล็กยายเล็กจะปั่นไปทางโน้นดีกว่าเนาะ ปั่นไปทางโน้นเป็นไปเห็นมอง ไปดูบ่อปลาฝั่งนู้นนะคะ ไม่เคยได้ปั่น ก็ปั่นไปเล่นๆนี่แหละค่ะ อาศัยว่า เอ๊ะก็ออกมาแล้วเนาะ โอ้ย ปวดแขนจังเลย ค่ะ ขนาดออกกำลังกายทุกวันนั้นเนี่ย ปวดนู่นปวดนี่นะ ถ้า ถ้าเราไม่ได้ออกมันจะแค่ไหนเนาะ คุณค่ะ โอ้ยดูมะขามต้นนี้ไหม ไม่ค่อยได้มา ไปแบบ อาบน้ำเสร็จก็เหมือน ไม่ได้แต่งเนื้อแต่งอะไรเลย อะไรเลยเนาะ โอ้ยเพื่อนก็อยู่บ้านเนาะ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ
ถ้าเราจะขึ้น รถตู้เราต้องขึ้น
ไม่ไม่ค่อยได้ได้มาเยี่ยมมาเยียน โอ้ยปลูกต้นนี้เยอะแยะเลย
เออ
นี่ตัดแต่งใหม่
อ้วนขึ้นไหมล่ะ เนาะ
อืมรู้สึกโอน
หน้าเต็มเลยอ่ะ
หนูเหรอ
เออ ใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
หน้าเต็มเลยอะ
หนูหนูไม่ค่อยได้กินเลยนะ
โอ้โห
หนูกินน้อยนะ <laughs> โบย
น้อย
ป้าหนูอุตส่าห์อุตส่าห์ดีใจว่าตัวเองผอมนะเนี่ย <laughs>
ใครบอกอ่ะ ดูส่องกระจกโดหน้าเต็มก็เลยทึก
แต่แต่แต่เวลาหนูถ่ายไปมีแต่คนว่าหนูอ้วนขึ้นไหมก็ว่างั้น
โอ้โหไม่เขาไม่พูดอ้วนหรอกคนพูดไม่ได้อะอ้วนนะโกรธ บอกมันหน้าเต็มเลยไม่มีหน้าเล็ก
<laughs> หน้า หน้าเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ตัวก็เบลอเลยอ่ะ
หนูไม่ เหรอหนูไม่ค่อยได้ออกไปไหนอ่ะ
อืม ก็ปลูกไอ้นี่แหละมันไม่ต้องรักษาดีมันไม่ต้อง
ในในบ้านพี่รองพี่หลุยตรงไหน
ซอยห้าเองนี่มันซอยหกอะ
เออในซอยหก
นู่นยายหลุยยายรองอยู่นู่นโซนนู้น
อยู่นู่นอยู่ อ๋อ
ติดกับยายสมนู่น
อ๋อค่ะ
ยายรองอะ
จะไปตลาดก็เลยแวะมาเยี่ยม
เออดีแล้ว
ไม่ค่อยได้มา
ดีแล้ว
<laughs>
ไม่อ้วนหรอกนะแต่หน้าเต็ม
จ้าแต่หน้าเต็มเฉยๆเนาะ <laughs> กว่าจะไปถึงตลาดนะคะ ทักทายไปทั่วเลยเนาะ ได้อะไรคะ ร้านนี้
มีผัดกะเพราไปไหนเนี่ย
จะไปตลาดค่ะ ก็เลยอ้อม อ้อมมาทักทาย หน่อย <laughs> มีแหงมีแหงใช่ไหม อุ้ยดอกนั่นสวยจังเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้มาเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยแวะทักทาย นะคะ ไม่ไม่ค่อยได้มาทักทายเพื่อนๆแถวนี้เนาะ แต่ก่อนก็ อันนี้ซอยเจ็ดนะคะแต่ก่อนก็ ไม่ก็ก็อยู่ซอยเจ็ดเนาะอันนี้เราก็ไม่ค่อยได้มานะคะ แต่ทีนี้ ก็เลยอ้อม อ้อมมาทางนี้หน่อยนะคะ อ้อมมาทักทายกันเนาะ แล้วก็ เลาะคลองนี่แหละค่ะเลาะคลองนี้ก็ไปเรื่อยๆก็กลับขากลับไปเรื่อยๆนะคะไปตลาดจ้า ก็ ปกติยายเล็กก็อยู่ฝั่งนู้น ยายเล็กก็อยู่ทางนู้นต้องขึ้นฝั่งนู้นนะคะ ทีนี้ยายเล็กก็เลยอ้อมเนาะอ้อมโลกก่อนนะคะ ก็ ทุกทีก็ให้มอเตอร์ไซค์เขาไปส่งเนาะเราก็ ให้มอเตอร์ <laughs> ค่ะค่ะ เราเราก็ไม่ค่อยได้ได้เลาะเนาะ ถ้ามาคนเดียวเนี่ยจะได้เลาะนะคะเพราะว่ายายเล็กอะชอบเลาะเนาะ นะคะ เลาะไปเรื่อยๆนะ ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ ปากโซ ตรงนั้น หากไม่มีวันเคยเที่ยว ร่วมทาง มีไว้เฮ็ดหยัง ถนน ที่อ้ายบ่สน มาเดินเคียงข้าง เลือกอ้ายทุกคนผู้มาทีหลัง โลกนี้ทุกอย่าง มันสิ้นความหมาย หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคน ร่วมฝัน จึงเดินไป ฮักอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง นางคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น โลกของเรา ก็เลาะมาแถวนี้ก็มันก็ ก็ไม่นานหรอกนะคะแต่ก็ ยายเล็กก็อยากจะอ้อมไปยังว่านั่นนะคะ เด็กตกเย็นแล้วเนาะ พอเย็นแล้วก็รถเยอะนะคะ เยอะเยอะตกเย็นแล้วรถเยอะนะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ขี่รถแต่ก็เหมือนกับเดินนะคะ ขี่รถก็เหมือนกับการเดินอะเนาะ เรื่อยๆรถรามันเยอะ ต้องหลีกทางกันเนาะ อยากถ่ายไปทั่วนะคะ คุณพี่ค่ะ
ค่ะคุณน้อง
อู้ใส่สีหวานแหววเลยนะคะ
ก็วันนี้สีชมพู สีชมพู
หนูไม่ได้เป็นสีชมพูอ่ะ
วัน วันนั้นน้องก็ใส่สวย สีชมพูอ่ะ
สีชมพูใส่สวยไหม
วัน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 ที่เก้าที่หนูก็ใส่สี
หนูหนูว่าจะไม่ไปหนูว่าเออหนูก็สีชมพูด้วยวะ <laughs> ว่าว่าลืมลืมลืมว่าตัวเองสีชมพูด้วย <laughs> หนูว่าจะไม่ไป
เหรอ
ทีนี้พอเห็นอู้ วัดศรีก็วันนี้มาหนูอ่ะ
สาธุขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
สา ธุ สาธุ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 ขอ
ทำบุญร่วมกัน
ให้สุขภาพแข็งแรงมาก่อนก็ดีแล้วเนาะ
จ้า อืมเดี๋ยววัน
อืม
วันที่เก้าเราไปกันอีก นัดเราสี่คน
ไม่รู้หนูจะได้ไปหรือเปล่าพี่
เพราะว่าจะจะได้ไปเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาวันนั้นค่อยทักบอก
ไอ้ลูกลูกเขาบอกว่าวันวันพุธเขาจะไปพัทยาวันพุธ
อ๋อ อ๋อ
วันพุธก็พรุ่งนี้แล้วเนาะ
ใช่ใช่
หรือหนูก็ไม่ได้ถามเขาว่าพุธหน้าหรือพุธนี้แต่เขาบอกว่าวันพุธ
แต่กฐินวันศุกร์นะ
อืม วันที่เก้าวันเสาร์
ไม่ใช่ศุกร์เหรอ
เสาร์
เราดูแล้วใช่ไหม
ใช่ดูแลวันเสาร์แล้วก็แล้วก็วันอาทิตย์ที่วัดวัดศรีเอี่ยม อืม คุณอยู่
ไปเวลาถึงเวลาไม่ได้ไปก็ค่อยทักบอก
อืม
ทักบอกแต่ตอนเย็นนะ
คนคนเยอะมากเลยวัดวัดศรีอะ คนเยอะเยอะ บารมีหลวงพ่อท่านอ่ะเนาะ หนูไปไม่ทันแห่หรอก
เออ
ไปแล้วค่ะ เวเวลา เวลาเยเล็กไป ไปแมคโครก็ประมาณนี้นะคะ เยเล็กก็มัวแต่ทักตรงนั้นทักตรงนี้นะคะ มัวแต่ทักตรงนั้นทักตรงนี้ประมาณนี้แหละค่ะ อุ้ย โอ้ย โอ้ยมาตายตายตาย เหมือนจะเวียนหัว ลงไอ มองมองอยู่ใต้สะพานเหมือนเหมือน เหมือนสะพานมันวิ่งเลยนะคะเมื่อกี้โอ้โหตกใจหมดเลยอะค่ะ เหมือน เป็นเพราะอันนี้เลย หรือเราเวียนหัวหรือเปล่าหรอกไม่รู้เนาะ หรือเราเวียนเหมือนเวียนหัวเนาะโอ้ยตรงนี้เขาอันนี้จะเตียนเลยอะ โอ้ยโล่งเตียนหมดเลยนะคะเยเล็ก เยเล็กไม่ได้มาแค่ไม่กี่วันโอ้ย โอ้ยขึ้นเนินนะคะตรงนี้นะคะ ขึ้นเนินนะคะ ขึ้นเนิน โอ้ยเกือบไม่ไหว เกือบไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปซื้อ ซื้อกาว เราคงจะเดินไปไม่ไหวอะเนาะถ้าไม่ซื้อกาวใส่นะคะ ไปซื้อกาวใส่นี่ก่อนเนาะ โอ้ย มาถึง เมื่อกี้นี่ ตกใจหมดเลยนะคะนึกว่าสะพานวิ่งนะคะ ที่แท้เราเหมือนวูบเหมือนเวียนหัวเนาะวูบเลยนะคะ ทุกคน ตกใจหมดเลยเนาะ มันงักเลยอ่ะ ยายเล็กก็ ไปไหนมาไหนยายเล็กก็ชอบใส่รองเท้า นี่นี่เนาะ มาถึงตลาดแล้วนะทุกคน มาถึงตลาดแล้วนะคะทุกคน โอ้ยวันนี้วัน วันนี้วันอะไรคะโอ้เรา ไปซื้ออันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเนาะ พอดีถึงตลาดแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะเยเล็กแล้วเนาะ โอ้ยโนนตรงนี้ขายผักขายของด้วย มาถึงตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไปเดินไปซื้อของก่อนเนาะซื้อ เอาไปขี่รถ ขี่รถ ทุกคนก็มีคนนะคะมาช่วย กดไลค์กด subscribe ให้เยเล็กด้วยนะคะเป็นกำลังใจ